ยางอายุ 15 ปีกรีดไปกรีดมารู้สึกลำต้นหรือเปลือกแข็งๆดูเหมือน ไม่มีท่อน้ำยางด้วย มันเป็นโรคอะไรครับตอบคำถามของคุณพี่วีรยุทธ์โคตรโพนะครับ เอาละครับยางอายุ 15 ปีขึ้นไปนะครับถ้ามันเปลือกหนาเปลือกแข็งไม่ค่อยมีท่อน้ำยางนะครับนั่นแสดงว่าเป็นโรคพร่องสารอาหารครับเพราะโรคในยางพารานะครับแบ่งออกเป็น2กลุ่มใหญ่ๆครับ1ครับโรคที่มีเชื้อโรคครับพวกเชื้อรากเน่าโคนเน่าไฟทอปเทอร่าอีโบลาหน้าเน่าหน้ายุบเส้นดำอะไรก็ว่าไปครับอันนั้นคือโรคที่มีเชื้อโรคครับแต่โรคที่2เนี่ยครับโรคพร่องสารอาหารหรือโรคสารอาหารไม่อุดมสมบูรณ์ไม่เพียงพอต่อความต้องการของต้นยางพาราเขาจะเป็นโรคเปลือกแห้งเปลือกแข็งท่อน้ำยางมีน้อยครับเพราะท่อน้ำยางนะครับเปลือกนะครับเนื้อเยื่อนะครับเขาจะใช้ แร่ธาตุและน้ำนะครับมาเป็นตัวซ่อมแซมซ่อมเสริมนะครับ ท่อน้ำยางจะมากหรือจะน้อยครับขึ้นอยู่กับ แร่ธาตุและน้ำนะครับเพราะฉะนั้นนะครับภาคอีสานนะครับจึงมักเป็นโรคนี้กันมากนะครับโรคพร่องสารอาหารและก็พร่องน้ำนะครับเพราะภาคอีสานนะครับเป็นภาคที่แล้งนะครับภาคอื่นก็มีบ้างเหมือนกันนะครับแต่ว่าไม่เยอะเหมือนกับภาคอีสานนะครับเพราะฉะนั้นนะครับโรคนี้เกิดจาก อาการพร่องสารอาหารและพร่องน้ำนะครับ